สวัสดีค่ะ Sun Moonlight Love Reading ถ้าท่านใดได้พบเจอคลิปนี้นะคะ มีเกณฑ์ว่าในอีก1สัปดาห์หรือ1เดือนขึ้นไปบวกลบนะคะ มีเกณฑ์ว่าคุณจะได้เจอใครบางคนที่เกิดมาเพื่อที่จะเป็นของคุณ เพื่อที่จะรักคุณนะคะ เพื่อที่จะเลือกคุณ เพื่อที่จะอยู่กับคุณเพียงคนเดียวเท่านั้น เป็นคนที่มีชะตาผูกพันกัน แล้วก็อาจจะเป็นคนโสดนะคะ คุณจะเป็นรักแรกพบของเขา นะ เขาค่อนข้างจะมีความผูกพันกับคุณมาก ซึ่งนั่นหมายความว่าเป็นเนื้อคู่ที่ผูกพันกันมาก่อนนะคะ ตั้งแต่ชาติที่แล้ว ดังนั้นเนี่ยคลิปนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะบ่งบอกได้ถึงความรักที่ลึกซึ้งที่คุณกำลังจะได้เจอ อาจจะเป็นสิ่งที่คุณไม่เคยเจอมาก่อน ถ้าท่านใดรู้สึกว่าคลิปนี้เป็นของคุณ กดยอมรับด้วยพลังงานบวกนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเช็ค energy กันเลยนะ สำหรับท่านใดสนใจเสียงพลังดึงดูดเนื้อคู่คู่แท้ Manifest Your Dream ด้านอื่นๆ คลิกไปที่ลิงก์ New Channel ใต้ คลิปนี้นะคะ กดติดตามแล้วก็เดี๋ยวจะอาจารย์ซันจะค่อยๆลงนะคะคลื่นเสียงให้อย่างสม่ำเสมอนะคะ ถ้ามีโฆษณาคั่นดาวน์โหลดเก็บไว้ดูได้เลยนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้ว Channel เพิ่งเปิดมันยังไม่ได้มีการสร้างรายได้หรอก แต่ YouTube เขาก็จะแรนดอมของเขาไปเรื่อยนะคะ เกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปดีอื่นๆอีกมากมาย สำหรับหินมงคลรักต่างแดนนะคะ สายฝอชาวต่างชาติรอบใหม่มาแล้วนะคะ คลิกไปที่ลิงก์ Instagram ใต้คลิปอ่านรายละเอียดให้ครบถ้วนนะคะ แล้วก็ติดต่อแอดมินได้เลย หินดูแลตลอดการใช้งานฟรีและลงพลังตามชื่อนามสกุลก่อนส่ง เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานคนที่เกิดมาเพื่อคุณคนเดียวนะ เพื่อที่จะอยู่กับคุณ เพื่อที่จะรักคุณ เพื่อที่จะเป็นของคุณคนเดียว เพื่อที่จะดูแล take care คุณนะ เพราะว่าคุณเป็นที่รักของเขามาแต่เก่าก่อน เขาหรือเธอคนนี้เป็นใคร พลังงานของเด็กถือถ้วยใน part นี้คู่กับ1ถ้วยมันคือNew Energy นะคะ อาจจะเป็นคนที่คุณไม่เคยเจอในชาตินี้ แต่เคยรักเคยผูกกันพันกันเมื่อชาติที่แล้ว นะคะ แล้วเขาก็จะเกิดมาชาตินี้เพื่อคุณเพียงคนเดียว มีความเป็นไปได้สูงว่าเขาจะอายุน้อยกว่าคุณเยอะเลย อาจจะอายุน้อยอยู่ที่ 6 ปีขึ้นไปบวกลบนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีความต่างกันเยอะด้วย เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันเลย เดี๋ยวมาเช็คพลังงานตัวเขากันหน่อยนะคะ รวมถึงอนาคตระหว่างคุณกับเขาด้วยนะ เป็น New Energy คุณจะได้เจอเขา บางท่านเนี่ยอาจจะได้เจอในช่วงเวลาที่เหมือนคุณกำลังใกล้ๆจะหมดแรงแล้วอะ คือศรัทธามันยังมีอยู่ แต่แรงมันหมดนะ เพราะว่าอาจจะไปสู้รบปรบมือกับคนที่ไม่ใช่กับความรักที่ไม่ประสบความสำเร็จ เหนื่อยนะ ตอนนี้อยากจะอยู่คนเดียวนะ อาจจะ อธิษฐานก็แล้ว make list เขียน list ก็แล้ว คิดบวกก็แล้ว อะไรก็แล้ว ยังไม่เห็นมาสักทีละนะคะ ประมาณนี้ หรือมีความคาดหวังเยอะกับคนที่เข้ามา ทุ่มเทสุดๆเลย แล้วปรากฏว่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่หวังนะคะ ดังนั้นเนี่ยพลังงานการ์ดออกมาบอกว่า คุณเริ่มกลับมาอยู่กับตัวเอง กลับมาอยู่กับปัจจุบันมากขึ้น แต่ยังคงมีความศรัทธาลึกๆในใจในเรื่องของความรัก แต่ไม่ดิ้นรน ไม่วิ่งไล่ตามแล้ว ตอนนี้อยู่กับปัจจุบัน แล้วก็มองความจริง แล้วก็เตรียมที่จะยอมรับสถานการณ์ความจริงบางอย่างว่า ถ้าเกิดว่าจะอยู่คนเดียวแล้วไม่ได้เจอเนื้อคู่คู่แท้ก็ไม่เป็นไร ชาตินี้ยังไงขอให้ได้เจอคู่แท้ คนที่จะรักกัน คนที่จะอยู่เคียงข้าง support ดูแลกันแบบนี้จะดีกว่าคนที่เข้ามาทำให้คุณเสียใจ ข่าวดีก็คือว่าพอคุณปล่อยวาง พอคุณไม่สนใจอะค่ะ คุณจะได้เจอคนคนนี้เร็วมากตามระยะเวลาต้นคลิปที่อาจารย์ซันบอกไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันต่อเลย คนคนที่เป็นความรักที่มั่นคงมากๆ อาจจะเกี่ยวเนื่องกับชาวราศีสิงห์ไม่คุณก็เขา หรือว่าชาวราศีสิงห์เดือนสิงหาคมนะคะ เป็นตัวเชื่อมระหว่างคุณกับเขา ไม่ว่าจะได้เจอกัน ไม่ว่าจะนัดออกเดท นัดสานสัมพันธ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น หลายๆท่านอาจจะได้เจอแล้ว แล้วคุณก็รู้สึกว่าใช่อ่ะ แต่ในใจมีความกลัวอยู่นะ ก้าวไม่เท้าคือกลัวว่ากลัวจะคิดไปเองนะ แต่ไพ่ออกมาเคลมว่า คนที่คุณดิวอยู่เนี่ย หนึ่งในนั้นนะ ถ้ามีตัวเลือกเนี่ย หนึ่งในนั้นน่ะ จะค่อนข้างจะชัดเจน แล้วก็เปิดเผยความรู้สึกกับคุณ จนคุณรู้สึกกลัวว่ามันจะเป็นความจริงหรือเปล่า ก็ให้เขาพิสูจน์ตัวเองได้เลยนะคะ เพราะว่าพลังงานของ Strength คือเขาจะพิสูจน์ตัวเองให้คุณเปิดใจยอมรับเขาได้ในท้ายที่สุด นะคะ พลังงานของคิงถือถ้วย ความรักครั้งนี้เป็นความรัก ในแบบที่คุณไม่คิดว่าจะได้เจอ ความทุ่มเท ความเปย์ ความเอาใจใส่ ความอ่อนโยน ความให้เกียรติ ความที่เห็นคุณน่ะ อยู่เหนือสิ่งอื่นใด คุณเป็นที่หนึ่งสำหรับเขา นะคะ มันทำให้คุณรู้สึกว่า โอ้โห สิ่งที่รอมานานในท้ายที่สุด ก็ได้มาแล้วจริงๆเหรอเนี่ย บางทีอาจจะรู้สึกเหมือนฝันไปหรือเปล่านะคะ เกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนยังอยู่ที่คนอายุน้อยกว่าคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันต่อเลยนะ ขอทราบพลังงานตัวเขาอีกสักหน่อยรวมถึงอนาคตด้วยนะคะระหว่างคุณกับเขามันจะมีเกณฑ์การเดินทางมาถึงอย่างที่บอกว่าพลังงานถือเหรียญนะมันอาจจะช้าสักนิดหนึ่งแต่ว่ามันเป็นความมั่นคงที่จะอยู่กับคุณตลอดไปตลอดชั่วชีวิตนะคะ การอธิษฐานภาวนาใดๆเลยนะคะที่เกิดขึ้นจากฝั่งเขานะมันเลยทำให้คุณได้มีโอกาสเจอนะเขาหรือเธอคนนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ คลิปอื่นๆเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะว่าคุณน่ะเป็นฝ่ายขอพรนะถึงจะได้เจอนะแต่คลิปนี้เขาหนักไปทางที่ตัวเขาเลยที่เป็นฝ่ายขอพร ดังนั้นต่อให้คุณจะเจอใครก็ตามแต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่เขาอ่ะมันจะไม่ work นะคะแล้วคนคนนี้เนี่ยพลังงาน Hermit คู่กันเลยนั่นหมายความว่าเขาโสด ไม่เคยมีครอบครัวไม่เคยมีใครมาก่อน อาจจะ เหมือนกับว่าเป็นคนที่ประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อยมีทุกอย่างพร้อมแล้วเหลืออยู่เรื่องเดียวก็คือคุณนะที่เขาจะต้องตามหาคุณให้เจอนะคะเกี่ยวเนื่องกับเดือนกันยายนเกี่ยวเนื่องกับราศีกัน ก็มีความเป็นไปได้ว่าถ้าได้เจอกันแล้วนะไม่ว่าจะเจอคลิปนี้ในช่วงเวลาไหนเดือนกันยายนจะเป็นเดือนสำคัญสำหรับคุณนะคะอาจจะเป็นเดือนที่นัดเจออาจจะเป็นเดือนที่นัดออกเดทอาจจะเป็นเดือนเกิดเขาหรือคุณได้นะคะ แต่ไม่ซีเรียสเท่ากับเดือนกันยายนหรือเดือน9เนี่ยมันจะเป็นเดือนแห่งความเปลี่ยนแปลงระหว่างคุณกับเขา หรือว่าถ้าคุณได้พบเจอคลิปนี้ในช่วงใกล้ๆเดือน9หรือในเดือน9มีความเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะเจอเขาในช่วงนี้แหละเดือนกันยายนเดือน9นั่นเองนะคะ การเดินทาง มันยังคงอยู่ที่ฝั่งคุณ นั่นหมายความว่าหลายๆท่านน่ะการเดินทางอาจจะนำพามาให้ได้เจอเขาหรือเธอคนนี้นะคะ หน้าที่การงานของคิงถือถ้วยเป็นคนที่มีธุรกิจเป็นของตัวเองเป็นคนที่เก่งฉลาดมุ่งมั่นในทุกๆเรื่องไม่เคยผิดหวังเลยนะคนคนนี้เขาทำอะไรแล้วสำเร็จทุกเรื่องทุกอย่างเนี่ยอยู่ในกำมือของเขาทั้งหมด ดังนั้นเรื่องที่จะเอาชนะใจคุณเป็นเรื่องเล็กสำหรับเขาเพราะเขารู้ว่า สำหรับคุณแล้วอย่างเดียวที่คุณต้องการคือการพิสูจน์รักแท้ให้เห็นการทุ่มเทการไม่เห็นแก่ตัวนะการที่ทำให้คุณรู้สึกปลอดภัยไว้ใจในทุกๆเรื่องการที่ไม่ตัดสินคุณนะคะการที่ไม่ได้ทิ้งขว้างให้คุณรู้สึกว่าคุณเป็นแค่ตัวเลือกนะ ทำได้ทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้มันก็ไม่ใช่เรื่องยากที่คุณจะเปิดใจนะคะให้กับ ตัวเขาคนนี้นะที่กำลังจะเข้ามา ชาติที่แล้วคุณทั้งคู่อ่ะ อาจจะได้ใช้ชีวิตอยู่กันในระยะเวลาสั้นๆ แต่มันเป็นความรักความผูกพันที่มากนะ มากเกินกว่าคู่ที่อยู่ด้วยกันนานๆ มันก็เลยเป็นเหตุให้ว่า เมื่อคุณจากไปแล้วนะคะ หรือก่อนที่เขาจะจากคุณไปเมื่อชาติที่แล้วอ่ะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอายุสั้น นะคะ เขาก็เลยตั้งจิตอีกครั้งหนึ่งว่า ไม่ว่ายังไง ชาตินี้ก็จะต้องเจอคุณให้ได้นะคะ จึงเป็นเหตุให้ ชาติที่แล้วหรือก่อนหน้านี้ที่แล้วมาเขาอาจจะเป็นคนที่ อายุสั้นหรือว่าเกิดมาแล้วป่วยหรือว่าประสบอุบัติเหตุอะไรใดๆนะคะ เพื่อที่จะเวียนว่ายตายเกิดให้ได้มาเจอคุณในชาตินี้นะคะเพราะว่าพลังงาน Hermit อ่ะมันเหมือนเจอกันช้ามากนะ เจอกันช้ามากคุณก็อาจจะเรียกได้ว่า adventure ไปเจอ soulmate ลำดับขั้นต่างๆจนกระทั่ง ถึงช่วงเวลาที่คุณจะได้เจอเขาซึ่งเป็น real soul นะคะเป็น soulmate ที่แท้จริง ที่จะต้องได้เจอกัน จะต้องได้รักกันนะคะ จะต้องได้ผูกพันชะตาซึ่งกันและกัน เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันต่อเลยคนคนนี้มีแต่ให้จริงๆนะคะ มีความเป็นไปได้สูงว่าถ้าคุณเจอใครบางคนนะ ที่พลังงานไม่ได้ตรงตามนี้อาจจะเป็นชาวธาตุดินหรือธาตุอื่นๆนะเดี๋ยวมันจะมีเหตุให้คุณได้ตัดสินใจที่จะไม่เลือกไปต่อกับคนที่ไม่ work นะคะคนที่แชทหนักขวาคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่านี่ฉันอยู่ในโหมดอะไรเนี่ยนะคะ หรือคนที่บอกแต่ปากว่าคุณเป็นคนรักแต่ไม่ได้ให้อะไรเลยซึ่งเป็นรูปธรรมว่านี่คือคนรัก ทันทีที่เขาก้าวเข้ามาในชีวิตอะค่ะจริงๆคุณก็เตรียมจะปล่อยมือนะกับโหมดนี้ แต่ทันทีที่เขาก้าวเข้ามาในชีวิตอะคุณจะตัดสินใจเลือก เขาคนนี้ที่เข้ามานะคะ ได้ง่ายดายเพราะว่าคนที่คุณดูอยู่ณปัจจุบันนะบางคนอาจจะดีกว่าคนที่ไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณได้อะไรเลยในความสัมพันธ์ครั้งนี้ พอเขาคนนี้ที่เป็นเนื้อคู่ที่ผูกพันกันเข้ามาคุณจะตัดสินใจบอกลาคนที่ไม่ใช่ได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้น นะคะ ไม่ต้องแชทหนักขวาอีกต่อไปไม่ต้องรอคำตอบอีกต่อไปนะคะ หรือว่าโสดอยู่ทำนู่นทำนี่ไปเยอะแยะมากมายคุณอาจจะได้เจอเขาในช่วงเวลาที่คุณหรือไม่ก็เขาไปพักร้อน ไปท่องเที่ยวนะคะหรืออาจจะเจอกันทางโซเชียลมีเดียได้นะคะแต่ว่าก้าวไม้เท้ามันอ่อนมากในเรื่องโซเชียลมีเดียนะถ้าเกิดว่าเจอในเว็บเดทก็น่าที่ได้อยู่ในเว็บเดทนานกว่าจะเจอก็ช่วงเวลานี้แหละก็คงจะได้เจอกันสักทีตามระยะเวลาที่บอก นะคะเจอกันแล้วจะได้เจอตัวจริงกันค่อนข้างที่จะรวดเร็วมากๆนะก็ยังอยู่ที่หมายเลข6เหมือนเดิมนะคะอาจจะเจอกันแล้ว6สัปดาห์ก็ได้มาเจอกันนะเดือนเศษๆก็ได้มาเจอกันนะคะ พลังงานฝั่งเขาเป็นพลังงานของการอธิษฐานหนักมาก นะคะ double เลยทั้ง Hermit แล้วก็ทั้ง Magician ดังนั้นไม่ต้องสงสัยว่าทำไมถึงยังไม่ได้เจอคนที่ใช่ เพราะคนที่ใช่คือเขาเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะเขาล็อกเอาไว้แล้วนะดังนั้นไม่ต้องไปเสียดายความรักแย่ๆที่ผ่านมานะคะ ให้มองไปข้างหน้าได้เลยว่าคนที่เขาจดจ่อรอที่จะเจอคุณเพียงหนึ่งเดียวเนี่ย คนคนนี้คือคนที่จะเข้ามาแล้วเป็นทุกอย่างโดยที่คุณไม่ต้องเอ่ยปากขอ เขาจะเป็นทุกอย่างให้กับคุณจริงๆ อะไรล่ะที่อยากได้ทั้งหมดทั้งมวลน่ะ คนคนนี้จะเป็นคำตอบให้กับชีวิตของคุณนะคะ ทั้งคุณผู้หญิงแล้วก็คุณผู้ชายนะทีนี้เดี๋ยวเรามาเช็คอนาคตกันหน่อยนะ ว่าจะเป็นยังไงสำหรับอนาคตนะคะ อนาคตเนี่ยมองดูว่าฝั่งคุณเนี่ยจะต้องเป็นฝ่ายเลือกนะ ฝั่งคุณเนี่ยจะต้องเป็นฝ่ายตัดสินใจที่จะตัดใครบางคนออกจากความสัมพันธ์ แต่ถ้าคุณไม่มีใครเลยนะคะ อนาคตข้างหน้าที่จะเกิดขึ้นนะคะ ถ้าคุณตัดใจได้ที่จะลองเลือกศรัทธาในความรักอีกครั้ง คนคนนี้จะเป็นคำตอบได้ดีในอนาคตของคุณนะคะ ทีนี้เนี่ยอาจารย์อยากจะบอกอย่างนึงว่าอนาคตนะมันอาจจะมีคนที่3เข้ามาให้คุณรู้สึกสั่นคลอนได้ เช่นด้วยเรื่องอายุของเขา เขาดูดีเกินไป อายุน้อยเกินไป รวยหล่อเกินไป ทุ่มเทให้คุณซะจนคนรอบข้างรู้สึกแบบ อาจจะรู้สึกบางอย่าง หรือว่าพูดบางอย่างทำให้คุณไขว้เขว ดังนั้นคุณอาจจะต้องหนักแน่นมั่นคง แล้วก็นี่แหละค่ะ ให้เขาโชว์นะคะ ให้เขาโชว์ ให้เขาแสดงออกซึ่งความรักความจริงใจนะคะ เขาจะสามารถแสดงออกได้อย่างสม่ำเสมอ มันจะไม่มีการขึ้นขึ้นลงลงนะ มันจะสม่ำเสมอแล้วอยู่ในช่วงขาขึ้นอยู่เรื่อยๆ มันเป็นความรักที่มั่นคงอยู่เรื่อยๆไปนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณได้เจอกันเนี่ย ดีลกันเนี่ย พอดีลกันไปถึงสัก9เดือนเนี่ย มีความเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะชิงขอคุณแต่งงานก็ได้ เพราะไพ่แต่งงานที่เขาขึ้นเยอะคือเขาอยากจะแต่งงานกับคุณมากๆนะคะ เพียงแต่ว่าเขาจะรอนะ เขาจะรอคุณ เขาจะให้เกียรติคุณนะ เขาจะรอจนกว่าคุณจะรู้สึกโอเคกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ ดังนั้นบางทีต้องระวังบุคคลที่3ด้วยนะ เขาอาจจะเตือนด้วยความเป็นห่วงได้ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนะ คุณจะต้องเป็นฝ่ายคิดและตัดสินใจเองนะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ว่าเราคิดดีแล้ว คนคนนี้ดีต่อตัวเราจริงๆแล้วนะคะ คุณถึงตัดสินใจว่าจะไม่ฟังคนอื่นนะ เพราะจริงๆแล้วคนคนนี้ไม่ได้มีใคร ถึงมีใครมาเขาก็ไม่เลือกนะคะ เพราะว่าเขาเลือกคุณเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น นะ นี้ความเสี่ยงที่ตัวเขาเองเขาก็มีความกลัวว่าคุณน่ะ จะไม่ตอบรับรักของเขาครั้งนี้ก็เป็นไปได้นะคะ ดังนั้นน่ะตัวคุณน่ะจะเป็นคำตอบให้เขาอย่างดีที่สุดนะคะ เมื่อตัดสินใจได้แล้วทุกอย่างมันจะดำเนินไปตามครรลองของการเป็นคู่รัก การสื่อสารที่ดี อนาคตที่ดีในวันข้างหน้า รวมถึง8ไม้เท้ามันคือข่าวดีในภายภาคหน้า การแต่งงานการสร้างครอบครัวจะเกิดขึ้นนะคะ ไม่เห็นการย้ายถิ่นฐานที่ฝั่งคุณ แต่เห็นการย้ายถิ่นฐานที่ฝั่งเขา นั่นหมายความว่าแต่งงานแล้วเขาน่าที่จะตัดสินใจมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยร่วมกันกับคุณ นั่นหมายความว่าเขาจะต้องเดินทางไปมาหาคุณหลายรอบมากๆเลย The Fool ขึ้นนะคะ แล้วก็คนคนนี้น่าที่จะอยู่ต่างถิ่นฐานกัน ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือชาวต่างชาติ คนคนนี้อยู่คนละที่กันกับคุณ ดังนั้นจะต้องอาศัยการเดินทางนะคะ ไปมาหาสู่ โดยที่บางทีคุณไม่จำเป็นต้องเหนื่อยเลยในความสัมพันธ์ครั้งนี้ ส่วนคุณผู้ชายอาจจะสับกันได้ vice versa หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าคุณผู้หญิงของคุณเนี่ย สามารถเดินทางมาหาคุณบ่อยนะคะ ได้เรื่อยๆ จนกระทั่งคุณรู้สึก ชื่นชม รู้สึกประทับใจนะ ในความที่เขามีน้ำใจแล้วก็จริงจังนะคะ ในหัวใจรักที่เขามอบให้กับคุณ ดังนั้นปลายทางข้างหน้า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงอะไรใดๆทั้งหมดทั้งมวลน่ะมันจะเกิดจากตัวเขาทั้งหมด ที่จะเข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกมีความสุขนะคะ โล่งโปร่งสบายปลอดภัยมากที่สุดนั่นเองนะ เอาล่ะขอบทสรุประหว่างคุณกับเขากันหน่อยนะ ก่อนที่จะ ไปเช็คข้อความหน่อยว่าเขามีอะไรอยากที่จะบอกคุณบ้างนะในท้ายที่สุด ขอเช็คข้อความหน่อยนะคะ ถึงอนาคต อนาคตมันมีความรักที่มั่นคง มันมีความมั่นคงอยู่ในภายภาคหน้า มันมีความสุขนะคะ มันมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตไปในทางที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ อย่างที่บอกว่าเขาจะเป็นทุกอย่าง นะ จนกระทั่งชีวิตคุณอาจจะเปลี่ยนในระดับที่ กลายเป็นคนมีฐานะขึ้นมาได้เลย เมื่อคุณเจอเขาหรือเธอคนนี้ นะคะ อนาคตก็คือความมั่งคั่ง ความมั่นคง ความสุข ความสะดวกสบาย ชีวิตที่เต็มไปด้วยความปลอดภัยนะคะ ไม่ได้ต้องเดือดร้อนทุกข์ยาก แล้วก็ ความรักยังอยู่ตรงนั้นเสมอ The Lover ขึ้น อนาคตคุณจะอยู่กันด้วยความรัก แต่เป็นความรักที่มั่นคง สบายใจ มีความสุขในทุกๆด้าน มีอิสรภาพทางการเงินนะ มีอิสรภาพทางเวลา นะ อยากกินได้กิน อยากเที่ยวได้เที่ยว ได้ใช้ชีวิตร่วมกันนะ ร่ำรวยร่วมกัน คุณผู้หญิงก็จะโชคดีก็คู่ของคุณมีฐานะอยู่แล้ว คุณก็จะมีความสุขสุขสบาย มีความปลอดภัย มีความมั่นคงในชีวิต แล้วก็คุณผู้ชาย คุณผู้หญิงของคุณเนี่ยจะเป็นฝ่าย support ได้ดี ทำให้กิจการธุรกิจของคุณเจริญก้าวหน้า แล้วก็เธอคนนี้อาจจะมีฐานะเหนือกว่าคุณนะคะ แต่ไม่ก้าวร้าว ไม่ได้ดูหมิ่นคุณ อันนี้สำคัญ มันก็เลยยิ่งทำให้ความรักอ่ะ มันเติบโตเป็นความรักที่มั่นคงนะคะ แล้วก็อยู่ด้วยกันเรียมเพรื่อ มันอยู่ด้วยกันจนแก่เฒ่าอยู่แล้ว รวมถึง The Lover และ9ถ้วยก็คือฝันของคุณมันกำลังจะเป็นจริงเมื่อคุณได้เจอคนคนนี้นะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามอ่ะ สิ่งที่ไพ่อยากจะพยายามสื่อก็คือต้องฟังเสียงหัวใจตัวเองเยอะๆหน่อย แล้วก็พิสูจน์ตัวเขาด้วยการกระทำเยอะๆ เพราะว่าถ้าคนที่ใช่พลังงานมันจะตรงตามนี้หมด ไม่ใช่แค่ระยะสั้นนะคะ ต้องรวมไปถึงระยะยาวด้วย ทั้งหมดทั้งมวลมันกำลังจะเกิดขึ้นจริงในเร็ววันนี้ นะคะ แล้วก็ ชีวิตคุณน่ะจะค่อนข้างจะพลิกผันแบบกระทันหันมากๆ ถ้าได้เจอนะคะ คือมันจะมีความสุขนะคะ มีความสุข มีความสบายใจ มันเหมือนกับเป็นความสำเร็จครั้งสุดท้ายในชีวิต นะคะ ที่คุณคาดไม่ถึงว่าจะได้เจอนะคะ จนคนแอบอิจฉากันเลยอะนะ ระวังคนอิจฉาด้วยนะคะ เอาล่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเช็คข้อความจากเขากันหน่อย นานแล้วนะที่เราไม่ได้เช็คข้อความนะคะ จากคู่แท้ในอดีตชาติของคุณนะ ขอเช็คหน่อยนะคะ ขอสัก3ใบเนาะ เรามาเช็คกันหน่อยว่าเขามีอะไรอยากจะบอกคุณ เพราะตอนนี้คุณยังไม่ได้เจอเขา ถ้าเจอแล้วพลังงานตรงตามนี้ก็รอเจอตัวจริงได้เลยนะคะ แต่พลังงานออกมาบอกว่าจะได้เจอในระยะเวลาอันใกล้นี้ แต่บางทีหลายท่านอาจจะดีลกับคนที่ไม่ใช่อยู่ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเช็คนะคะ ข้อความจากเขากันเลยนะ ข้อความแรกนะคะ คุณทำให้หัวใจของเขาเต้น หรือว่าคุณทำให้เขามีชีวิตชีวา alive มีชีวิตขึ้นอีกครั้ง และหรือในทางกลับกันก็คือเขาอยากจะเป็นคนที่ทำให้คุณกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เอาล่ะ ยังไงต่อสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณ เขาอยากจะบอกว่าเขาไม่สามารถอยู่เพียงลำพังได้ถ้าไม่มีคุณเมื่อได้เจอกันแล้ว จะต้องอยู่ด้วยกันตลอดไปไม่มีวันพรากจากกันนะคะ และสุดท้ายอยากจะบอกอะไรนะคะ คุณอยู่ในความคิดความทรงจำในห้วงคำนึงของเขาอยู่เสมอ เขาอาจจะเคยฝันถึงคุณ คุณอาจจะเคยฝันถึงเขาอยู่ตลอดเวลา พลังงานของการลิงก์กันนะ calling your soulmate มันลิงก์กันอยู่ตลอดเวลา นะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นจะไม่มีคำว่าชาติหน้า ชาตินี้จะต้องได้เจอกันนะคะ แล้วก็ได้มีความสุขอยู่ร่วมกัน มันเป็นจริงได้เสมอถ้าคุณมีความเชื่อ ถ้าคุณบอกตัวเองอย่างไรนะคะ ในท้ายที่สุดคุณก็จะกลายเป็นคนแบบนั้นนะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ